ชีวิตล่าสุด สลักจิต เปิดร้านไอศกรีมอยู่หัวหิน ลองดำน้ำ1 ครั้ง ไม่แสดงละครอีกเลย 29 ปี ชีวิตล่าสุด สลักจิต ดลมิน หนีไปเกาะสมุย จำได้ไหม สลักจิต ดลมิน นางเอกดัง 22 ปีก่อน วันนี้เธอกลับมา แต่ไม่ได้คืนวงการบันเทิงนะคะสำหรับคอละครรุ่น 30 อัพ หลายคนน่าจะจดจำละครโทรทัศน์เรื่องคำมั่นสัญญาที่ออกอากาศทางช่อง 3 เมื่อปี 2536 หรือประมาณ 29 ปีก่อนได้ ละครเรื่องดังกล่าวนำแสดงโดยนางเอกผิวสีน้ำผึ้งหน้าหวาน สลักจิต ดลมิน และจอนนี่แอนโฟเน่ นอกจากนี้ สลักจิตยังมีผลงานการแสดงอีกจำนวนหนึ่ง อาทิ ภาพยนตร์เรื่องบินแหลกหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็หันหลังให้กับวงการบันเทิง แต่งงานมีครอบครัวกับสามีชาวต่างชาติ พร้อมทำร้านไอศกรีม 18 Below Bangkok ที่หัวหิน ล่าสุด IG ส่วนตัวของหน่อยบุษกร ได้แพร่ภาพถ่ายเมื่อวันที่ 30 เมษายน เป็นภาพเพื่อนๆในวงการ อาทิ หน่อยบุษกร รัชนกแสงชูโต จันจิราจูแจ้ง วันวิภาโยคกุล และลลิตาสสิประภา ซึ่งไปร่วมแสดงความยินดีกับร้าน 18 Below Bangkok งานนี้แฟนๆ คนไหนสนใจก็ลองไปชิมร้านไอศกรีมเปิดใหม่ของคุณสลักจิตดูได้นะคะ